แต่วันนี้มันมีประเด็นขึ้นมานะครับเป็นงานศิลปะของดร.กมลทัศนาชลีที่เขาก็บอกว่ามีการไปโค่นต้นไม้เนี่ยนะฮะอายุเนี่ยนับหนึ่งร้อยสี่สิบ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบปี
โอ้ยครับก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ถูกต้องเราไปฟังกันดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับผมรวมถึงต้นไม้ต้นนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยได้มาอย่างไรครับ นี่ผมว่าเป็นประเด็นเครียดประเด็นหนึ่งเลยนะฮะสืบตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม กับการที่นำประเด็นเนี่ยนะฮะการตัดต้นไม้เพื่อใช้ในงานศิลปะของตัวเองของดร.กมล ทัศนาชลีนะครับผมวันนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราย้อนกลับไปนิดนึงก่อนเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเริ่มที่ผู้ใช้งาน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าอัครเดชจักรจินดานะครับได้มีการแชร์เรื่องราวนี้ของการทำศิลปะทำงานศิลปะของดร.กมลนี่แหละครับซึ่งท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็หมู่ไก่คนนี้ก็เป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับที่ตัดต้น มหาดขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีจำนวนหลายต้นนะครับมาสร้างเป็นงานศิลปะเพื่อจัดแสดงในงานที่หอศิลป์อันดามันครับที่เทศบาลเมืองกระบี่จัดสร้างขึ้นโดยเจ้าของ Facebook เองก็ได้โพสต์ภาพนะครับเป็นหลักฐานหลายภาพไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การโค่นต้นไม้อายุหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีจนนำไปเลื่อยตกแต่งให้เป็นงานศิลปะจนสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าเป็นต้นไม้โบราณครับ
โอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่มากเลย
ครับ
ที่ได้เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับสำหรับมูไกเนี่ยเป็นศิลปินที่เดินทางมาเมืองไทยบ่อย ส่วนใหญ่ก็จะมาในนามศิลปินนานาชาตินะครับที่ดรกมลได้เชิญมาร่วมกิจกรรมทางด้านศิลปะทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดครับรวมถึงก็เคยเป็น artist นะครับ in residence แล้วก็เดินทางไปสร้างงานศิลปะในหลายประเทศทั่วโลกโดยผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ก็ก็คือการนำซากไม้หรือว่าไม้ที่ถูกโค่นทิ้งทำลายแล้วเนี่ยมาสร้างเป็นประติมากรรมแต่ว่าในครั้งนี้ครับที่เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าไม้ที่นำมาสร้างเนี่ยมันไม่ใช่ซากไม้แต่ว่าเป็นไม้มะหาดอายุหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีที่ถูกโค่นมาเพื่อให้มูไกสร้างงานประติมากรรมโดยเฉพาะเลยครับ
อย่างไรก็ตามนะครับนายกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะครับซึ่งท่านก็เป็นนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ก็ได้เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยที่นำมาสร้างเป็นประติมากรรมในครั้งนี้นะครับทางหน้า Facebook ของตัวเองนะครับคร่าวๆนะครับบอกว่าไม้มหาดเป็นตำนานประติมากรรมหน้าเมืองกระบี่นะครับของนายสุวรรณนะฮะมุคุระที่เป็นคนมอบต้นไม้ต้นนี้เนี่ยที่อยู่ในโฉนดที่ดินของตัวเองที่บ้านทุ่งให้กับเทศบาลเมืองกระบี่ให้นำมาแกะสลักเป็นเสาประตูมากรรมนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยห้าท่อนด้วยกันโดยมีอาจารย์กมลนะครับศิลปินแห่งชาติร่วมกับคุณมูไก่ศิลปินจากประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้ดำเนินการสร้างประติมากรรมหน้าเมืองกระบี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีห้าแปดครับ
นี่นะครับขณะที่คุณสุชาติสวัสดิ์ศรีนะครับศิลปินแห่งชาติก็ได้แชร์ภาพงานดังกล่าวลง Facebook และให้ความเห็นนะครับว่าน่าเศร้าจริงๆผมรังเกียจศิลปินทั่วทั้งโลกที่ตัดต้นไม้มาทำงานศิลปะ นี่ขนาดเป็นศิลปินแห่งชาติและก็เป็นตัวแทนที่กระทรวงวัฒนธรรมเลือกไปเวนิสเบียนนาเล่นะครับเห็นแค่ภาพต้นไม้ขนาดใหญ่ถูกโค่นมาเจาะรูผมก็รู้สึกผะอืดผะอมแล้วนะครับผมรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้แม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของแล้วก็ตามครับ เป็นไงคือต้นไม้กว่ามันจะโตและใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยกว่าปีนี่คือมันนานมากอ่ะ
มันพูดยากคุณของมันนานาจิตตังนะผมมองแบบถ้าเรามองกลางๆนะอีกอย่างหนึ่งต้นไม้เนี่ยก็อยู่ในที่ดินของเขาด้วยถามว่าเขามีสิทธิ์ไหม
อืม เราก็มีสิทธิ์
เขาก็มีสิทธิ์นะครับแต่ว่าอย่างที่คุณบอกอีกหนึ่งประเด็นแหละว่าคนที่เขารักในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยกว่าต้นไม้จะโตมาได้เนี่ยอายุมันหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีนะ
ครับ นานมากนะ
นะครับพูดยากครับ
นะครับ
มาประเด็นซอฟต์ๆนี่ก็ไม่ซอฟต์นะจริงๆแล้วเนี่ย
ก็ไม่ซ้อมเท่าไหร่นะเรื่องนี้เป็น